สวัสดีครับป้าหลานชวนชิมนะครับ วันนี้ จะออกปลาส่งลูกค้านะครับ 2,000 ตัว
25ไปตั้งมันนู่นเลย25ได้
ได้ปะ25 ตัว กองขอวางบนก่อนนะครับ โอเค ครับไปทีออกปลานะครับ มา มา พ่อนับเลย เดี๋ยวเอาให้นี่ไปงอน งั้นหน่อยหันไปงอนเลยหันหลังมาเงี้ยตัวไปงอน ตัวไปตรงรังในตัวมึงอ่ะ นั่นแสะ เราก็จะลอยไว้ในน้ำก่อนนะครับ เอาไม่มียางใหญ่เหรอ
ไม่มียางใหญ่
น้ำเย็นดีจังนะ น้ำพวกนี้ โดดเก่งโดดเก่ง ต้องไว้ถุงข้างในมะ จะทำการออกนะครับ ลอยไว้ ถุง25ตัวไง 2ถุงก็50
100ถุงเท่าไหร่
บลูเลย
สงกรานต์ตอนไหน
แล้วเดือนหน้านะ
ปล่อยมันก่อนนิ้วปล่อยมันงั้นเนี่ย
ให้มันลอยไปอย่างนั้นแหละ
ระวังถุงลอยแตก
อ๋ออันนี้ ทำหมดนี่เนี่ยหมดถุงนี่ก็ พอดี
หมดเนี่ยเหรอ
ส่งเขา
เยอะ200 ถุงเหรอ
เฮ้ยใหญ่ไปใช่
ฮะ
โจ้หอย
มันคืออะไร หอยบาดตีน
ไม่ใช่อะไร เออ
อย่าเดินมั่วเดี๋ยวทุกอย่าง เดี๋ยวจะบาดตีนครับ
ไม่แบบ
ปล่อยมันลอยอย่างนั้นน่ะ
โจ้มันจะไปไกลแล้ว
เออปล่อยมันปล่อยมันเดี๋ยวก็ต้องดึงขึ้นอยู่ดี
นี่ไง ไม่ไปใส่อ่ะ
ปล่อยมันลงอ้าว อย่าให้ออกทางโน้น เอาเรือดันนะเอาเรือดัน เอา
เฮ้ยระวังโดนถุงรั่ว
สายนี้
ใช้เวลาหน่อยนะครับ โดดเก่งว่ะ ปิ้วปิ้ว โอ้สวยๆเลย
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันลอยอย่างนั้นเนี่ย
เออลอยอย่างนั้นน่ะ
เวลา ดันไปทีเดียวจับไปทีเดียว มึงไม่เอาสะพานมาลองยืนนะกวางเอ้ย
จมไปเลย
ยังจม
แล้ว
อยู่สะพาน
เดี๋ยว เออ เออ
แทนที่จะลากสะพานไป
หันอยู่ไหนวะ เอาอยู่นี่ โอเค มา
สะพานกระดก
มา โคนดูดโคนดูด จมดิ่งเลย สุดยอด ลมแรงดีมาก ได้มาก็จะพักตรงนี้เลยนะครับ ตอนนี้น้องเริ่มแน่นแล้ว พอดีลูกค้าสั่ง ก็เลยบรรจุเลยพอดี พื้นที่เริ่มเต็มแล้วพอดี
ขายตัวละเท่าไหร่5 บาท
เขาเยอะ
เอากี่ตัว
2,000 3,000
ขายเท่าไหร่
5 บาท
ตัวใหญ่ตัวละ5 บาท
เหมือนกันหมดเท่ากันใหญ่เบ้อเร่อเลย
22 ถุงได้ 13 ถุง ไปเล่นน้ำวิลกรก็ ฮะ
ไม่มีคนเลย
หนูไปเล่นมาเสาร์เนี่ย
เขา
อย่างสนุกอ่ะ
ไม่ค่อยมีคนแล้ว
หนูเล่นบ่อยมากเลยวิลกร
เขาไปเล่นนู่นกันหมดแล้วแถวโลตัสนู่น
ฮะ
แถวโลตัสน่ะ
ที่จังหวัดอะไร
บ้านเราเนี่ย แถวโลตัสอะ
โลตัส
ตัสใหญ่นู่นนะ นอกเมืองอะ เบลอ
ดูโลตัสตรงนั้นอ่ะ หนูไปดูหนังมา ทิดน้อย
แล้วมันโลตัสมีหนังดูที่ไหน
มีโลตัสอ่ะโลตัสสาขาใหญ่อ่ะ
ไอทิสนิว
อ๋อ 1 2 2 13 ถุง 14 ถุง แบบนี้เยอะมากเลยนะ 14 ถุง เรื่องของแน่นอนเลย เรื่องของแน่นอนเลย อยากเองปะ หอมยังมากด้วย จบเลย ไหว
ใช่ มันใหญ่มันโตไง
ขึ้นเรือมันเริ่มเลย สอง
นี่นะครับก็ไปได้หน่อยนึงแล้ว
6 16ถุงแล้ว กี่ถุงอะพี่
หมดแล้ว
หมดเนี่ย จริงเหรอ
แบบเดียวนั่นแหละ
หมดกันตู้ตามตูมตามเลย
แต่ไม่สักตัว
สักยากกระโดด
ลมกระดิ่งขาดเลย เปลี่ยนเปลี่ยน
ใต้หนังว่า อืม ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับป้าหลานชวนชิม ได้รับเงิน
กี่พันเฉยไม่รู้ ที่รู้ ปลาดีมากเลยครับ
อืม
ยากยากยาก
เดี๋ยวต่อกันคลิปต่อไปนะครับผม